ทำอะไรตามใจคือไทยแท้ มากๆทำอะไรตามใจคือไทยแท้เมื่อก่อนรู้สึกไม่จริงนะ โลกสวยมากแต่ปัจจุบันเราเห็นแล้วว่า คนไทยเป็นคนที่ เรา เอาที่สบายใจเนี่ย ความเป็นไทยคือเอาที่สบายใจ เขากลับมาสู่ศาสนาพุทธอีกด้วยความที่ส่วนตัวนะคะมองว่าพุทธแบบไทยคือ หิวกินร้อนอาบน้ำเนี่ย ทำให้คนไทยเป็นแบบนี้เราเอาที่สบายใจ
สิ่งที่เป็นความเป็นไทยไม่ว่าภาษาไทย ภาษาไทยแสดงถึงความเป็นไทยมากที่สุด รองมาก็คือพวกวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมีทั้งจารีตประเพณีขนบประเพณีจารีตประเพณีนี่ดีที่สุดเลยถูกไหมมันดียังไงอะ จารีตประเพณีเป็นไง ถ้าไม่ทำคนที่ไม่ทำเนี่ยจารีตก็จะแสดงให้เห็นถึงความ ไม่มีมารยาทป่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นจารีตประเพณีก็ถือว่าสำคัญนะ
คือสังคมแบบพหุวัฒนธรรม คือการนำเอาวัฒนธรรมอื่นมารวมกัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ ถ้าใส่ชุดไทยแล้วบอกว่านี่คือความเป็นไทย มิก็ตัดสินไม่ได้ว่ามันคือไทยไหม เพราะเคยเรียนและอาจารย์เรียนวิชาลักษณะไทย แล้ว อาจารย์เคยถามว่าอะไรคือลักษณะของความเป็นไทย คุณเป็นคนไทยไหม ทำไมคุณถึงบอกว่าคุณเป็นคนไทย คุณมีบรรพบุรุษที่มาจากจีน มาจากลาว มาจากพม่า มาจากมอญไหมแล้วคุณเป็นคนไทยแท้ไหม เราจะตอบได้ไหมว่าคนที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ที่อยู่บนสังคมตอนนี้คือคนไทยแท้ๆ ไม่มีใครตอบได้ ถูกไหมครับ เพราะเราเปลี่ยน เราถูกวิวัฒนาการ เราถูกเปลี่ยนแปลง แล้วที่เขาเคยบอกว่าประเทศไทยย้ายมาจากจีน ย้ายมาจากนู่น ย้ายมาจากนี่ ย้ายมาจากนั่น นั่นก็หมายความว่า เราฉันเป็นคนไทยหรือเปล่า และอะไรคือไทย มันให้คำนิยามไม่ได้ ฉะนั้นไทยก็คือสิ่งที่อยู่ณตอนเนี้ยทุกคนที่สัญชาติไทยแน่นอน เขาจะตีความว่าเราคือไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว อย่างครูเนี่ยเคยเรียนวิชาเขาเรียกว่าวิชาไทยคาลิกราฟ ชื่อภาษาจำชื่อภาษาอังกฤษได้นะคะ ภาษาไทยจำไม่ได้แล้วมันคือการไทยคาลิกราฟอาจารย์เขาก็จะให้ดูว่ายุคขอมหวัดเป็นยังไงอักษรกำเมืองมันมีความคล้ายกันยังไงกับขอมหวัดพัฒนามาสู่อยุธยาฟอนต์อยุธยาเป็นอีกแบบนึงเรื่องลักษณะการจารการเขียนรูปแบบที่มันเปลี่ยนไปจนมาถึงปัจจุบันแต่ถามว่าปัจจุบันมันมี44ตัวมาตั้งแต่แรกอ๋อใช่มันมีประมาณนี้นะใกล้เคียงกันมาตั้งแต่แรกเพียงแต่รูปแบบมันเปลี่ยนไปน่าจะเป็นเรื่องของการใช้ เพราะฉะนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นปกติอยู่แล้วในยุคนั้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ก็ต้องโทษการศึกษาไทยดิการศึกษาไทยไม่เคยมีหลักสูตรให้ครูสอนภาษา พ่อขุนรามคำแหงเลยในระดับตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงระดับมัธยมปลาย ระดับอุดมศึกษาไม่มีเลยไม่มีหลักสูตรหรือไม่มีอะไรที่จะให้สอน
ทุกอย่างมันมีพัฒนาการ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในอดีตเราเกิดไม่ทัน พอเราเกิดไม่ทันปุ๊บเราไม่รู้ว่าในอดีตคนในอดีตคิดยังไง เราเห็นแค่สิ่งที่เขาหลงเหลือไว้ให้เราแล้วแล้วเรามาคิดต่อเอง นั่นหมายความว่า เราที่เราอ่านอย่างทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่ภาษาไทยที่ถูกต้องอย่างที่เขาต้องการก็ได้